ใส่พริกลงไป 3-4 เม็ด กระเทียมสองกลีบ มาตำพริกกระเทียมกัน ผัดชะอมใส่ไข่นะ อยากกินอันไหนทำนั่นเลย ตำให้มันแหลกๆ แต่ใครไม่ชอบแหลกก็เอาบุๆ ที่บ้านนี้ชอบกินแต่พริกแห้งกัน ไม่ชอบกินพริกสด เดี๋ยวเราก็มาผัดชะอมใส่ไข่ด้วยพริกกันนะ เสร็จแล้ว ตำพริกกระเทียมเรา นี้เราจะมาผัดพริกชะอมใส่ไข่กัน น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง ไข่ลงไปก่อน คนไข่ให้สุกนะ ถ้าใครชอบกินมันยางมะตูมก็ใส่พริกลงไป ถ้าใครชอบกรอบๆก็กรอบกรอบกรอบกว่านี้หน่อยนึง แยกมันไว้ เสร็จแล้วเราก็มาลงพริกกระเทียม น้ำมันเก่าเราแหละ ลงพริกกระเทียม ว่าน้ำมันเรามีอยู่แล้ว ไข่เราก็พลิกมันก็ได้ จะได้กรอบหน้าหนึ่ง จะได้แห้ม เสร็จแล้วเราก็มาใส่ชะอมกัน ชะอมที่เราเด็ดไว้เนี่ย แล้วเราก็มาคลุกเคล้ามัน แล้วเราก็ปรุงเครื่องกัน ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึง เดี๋ยวมันจะเค็ม ซีอิ๊วฝาขาวหน่อยนึง แล้วก็น้ำมันหอย สูตรนี้เราไม่ได้ใส่ผงนัวนะ เพราะให้เด็กน้อยกิน เราก็มาคนให้สุกเลย ชะอมสุกแล้วนะ เนี่ย แล้วเราก็มาเอาชะอมใส่ไข่ พริก ผัดพริก ใส่ถ้วยนะ น่ากินแล้ว ถ้าใครเบื่อชะอมใส่ไข่ก็ เอ้ย ทอดชะอมก็มาดัดแปลงทำใหม่เอา